กูเลยเอามามันมูตาเด็ดแล้ว เดี๋ยวบอกคนจะว่าจริงงั้นไม่จะเต็ด
แอบเปรียบเอานะ
เออ
นี่ก็บอกว่าอย่าเล่น
เราไม่ไม่ไม่แลกวันนี้มือแล้วได้ก็ทำอาหารปลางแรกปลาง
เดี๋ยวไม่ได้ที่ว่ะ
นางโมนกันเถื่อนนะ
มัน มาถึงด็อกเตอร์ว่าแล้วต้องไปเกเรมั้งฮะ
ทำจริงเลยไม่ใจหนังเล่นอยู่
เออต้องหมอไปกันหนักใจเออ
ว่ากำลังโตกอยู่ตอนนี้
ตามแกกล้วยใจเด็กแกลบเราลบไม่ว่า
ไม่โรคแม่ด็อกเตอร์เลยว่าตอนนี้กำลังโตกอยู่
ไม่
บอกผ่านของเล่นกันแล้วลบไปน้อยไม่ใจมา
นี่บอกด็อกเตอร์ลบบนยังกลับไม่ว่า
ไม่ใจมาทำเคยวันนั้น
เออ มันแกได้รู้โอ้โหก็ลบเร็วแกลบเร็วก็อย่างแน่นเหนียวกันอยู่ลูก
เออ
ก็
ให้เราก็มานั่งควันเคย
ควันก้อยกับน้องว่านะนุ่มตามไอ้นู่เราเป็นมือมือได้กันทำบุญแล้ว
ขวานเคยไม่ใช่ขวานเรานี่
ก็ขวด ขวดคือ
กวนแล้ว
ต่ำก้อยแล้วมันต่ำก้อย
ไม่เราทำเคยนะ
ยาถึงเมาไม้อะยายว่าไม่ต้องเล่นเลยไม่ต้องเล่น นั่งเดียว โอ้ก็ว่าใจไม่กรีดไอ้เสียงดังอะทุกคนคืนตีเละ ไม่ได้เขาเขียนไว้อย่าเจ้าในราชการ ลูกกะดีไม่พอแล้วเลยกันนเดียว คงได้ต้องวุ้น
โอ๊ย
เวลาทำรูปกะดีก็ แป้งก็เจอเด็ด
อย่าได้ตูดอัน
เดี๋ยวก็โรตูดก็